Train to Suvarnabhumi Airport. Next station,
是吗？
Makkasan Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and M R T from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
这个就是那点啊，八十的。
要用吗？